เด็กมาเลียอีกแล้วค่ะเด็กมาเลีย เอาเอาเอายังไง เอายังไง เห็นหน้าใครเนี่ยชัดเป่งเลยฮะ นั่งดีๆสิลูกมาขยับมาตรงนี้ขยับมาขยับมาคนเก่งขยับมา รวยมา รวยมา เออ นั่งนั่งรอนั่งรอเขามองตามขนมนะคะ ขอมือ ข้างนี้ด้วยแน่ รวย ข้างนี้เก่ง ข้างนี้ครับ รวย ข้างนี้ รวยพี่ไม่ได้ขอหนูลูก หนูก็ใจร้อนเกินมันเคี้ยวซะแล้ว เอาไหมขอมืออุ้ยเก่งที่สุดขอมือนะครับอือหือไม่ใช่เธอโอ้ย เอาแล้วนะตีมือ หนึ่งสองชึบอืมเป๊ะ เอ้าตาก็นึกว่า มันเล็กแล้วนั้นอะใหญ่โอ้โหพี่รวยพี่ขอโทษ อ่ะลองแถบนี้มั้งไหมโอ้ใหญ่เหมือนกันว่ะ โอ้ยหนักใจ พี่รวยไม่ชอบรูใหญ่ พี่ตากระใจร้อนเกินไปเนาะ เนาะ พี่รวยเขาไม่ชอบรูใหญ่ เนี่ยแล้วเขาจะเลียแบบ เขาชอบน้อยๆพี่รวยเขากินไม่ทันไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้มันดูดเอา <laughs> เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ ทำไมวันนี้นั่งห่างกันจัง หืมจัดระเบียบไม่ถูกเหรอ รู้สึกเหมือนถูกยุงกัด เบิดแล้ว นี่พี่ตามีกระปุกใหญ่ บางทีมดมันขึ้นได้ค่ะ ตาก็เลยต้องเอากระดาษทิชชู่มา อันนี้ คือมันเป็นถุงใหญ่ทุกคน มันก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เนี่ย ยี่ห้อเนี้ย มันบิสกิตแบบนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะเด็กๆ ขอมือก่อน ขอมือก่อนครับ เร็วซี่นั่งรอ ลืมบอกให้นั่งรอ นั่งรอ ขอมือ เก่ง อีกครั้งหนึ่ง เก่งที่สุด นั่งรอ เก้า เก้าครับ นั่งรอครับ มาใกล้ๆพี่หน่อย เออ นั่งรอ ขอมือ อื้อหือ เก่งที่สุด อ้าว หนึ่ง สอง ฮึบ ไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง สอง ฮึบ ไปแล้วสอง หนึ่ง สอง ฮึบ พี่ตานับได้แค่หนึ่งสองนะ มันจะเป็นถุงใหญ่ค่ะ แล้วมันจะราคาถูกกว่า เหมือนจะอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้มาจากจีนแบบกระปุกนั้นนะคะ แต่มันก็ให้ texture เดียวกัน ตาชิมแล้วไม่เค็มนะคะ เหมาะสำหรับสัตว์จริงๆ สำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ อันหนึ่งสองชึบ อันหนึ่งสองชึบ ว้าย <laughs> ก็ชอบเตะไปไกล ชึบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวไปแย่งกัน <laughs> ต้องจับก่อนด้วยนะเธอ เขาชอบแบบนี้นะทุกคนไม่ดราม่านะ เขาชอบแบบนี้ เขาเล่นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราก็เหมือนว่าให้กินแล้วก็มีเวลาเล่นกับเขาไปด้วยประมาณนี้นะคะ อืม ของก้าวครับ รวยอยู่นี่ รวย รวย เออ น่ะ ก้าวจะกินมีเศษหก อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดประตู อุ้ยติดประตู ทำไงดี อุ้ยอุ้ย ได้ละได้ละ อ่ะเก้าอ่ะ อ่ารวยเอาเก้า รวย รวยทางนี้ครับ อืม รวยแย่งน้อง เอาเอาเอา อ่ะให้ให้รวยไปทางอื่นมั้งอ่ะ ก้าวกินมีเศษเต็มไปหมดเลยทุกคน ก้าวเขากัดไม่ละเอียดไม่เหมือนพี่รวย พี่รวยเขากินไม่เหลือเศษหรอก อ่ะ พอแล้วนะ พอเถอะ พอไหม พอเถอะ ได้โปรด อืม กินเยอะแล้วนะ ดูก้าวกินติเป็นเศษเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวตาต้องจัดเก็บหมดเลยนะตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนู้นด้วยนะที่เขานั่งกินพี่พี่รวยบังรวยอะ รวย รวยทางนี้ครับ เนี่ยดูสิทุกคนเป็นเศษตรงนั้นนะเต็มเลยเห็นปะ เนี่ยตบมาทางนี้อีก อ่ะ ไปพอละอ่ะสุดท้ายแล้วนะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วครับบ๊ายบาย